สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้อยู่ในช่องของ
ขอสัมภาษณ์ก่อน
SaleJoyOfficial กันอีกแล้วนะคะ
ไปดูกับทวดเออดู ทวด
วันนี้เราอยู่กับลูกค้าตัวจริงเลยนะคะ วันนี้เราส่งมอบรถ Xpander จี ที นะคะ เดี๋ยวเรามาถามลูกค้ากันว่า ลูกค้าเจอจอยที่ไหน ไปจองที่ไหนมาแล้วบ้าง แล้วก็ทำไมถึงเลือกที่จะกลับมาออกรถกับจอยในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะโอเคสวัสดีค่ะคุณแม็ก
สวัสดีค่ะ
คุณแม็กเจอจอยที่ไหนคะเนี่ย
เจออ่าเหมือนเห็นใน ไลน์ แอดหรือว่าใน Facebook ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ก็เลยติดต่อติดต่อเข้ามาเห็นโปรโมชั่นของทางร้านแล้วก็ของทางศูนย์รถอย่างเงี้ยค่ะ
มาไกลจากที่ไหนคะ
ลำลูกกาค่ะปทุมธานีเลยใช่ค่ะ
อ๋อลำลูกกาเลยนะคะ และอันนี้คุณแม็กเคยไปจองที่ไหนมาบ้างแล้วหรือยังคะ
อ่ามีตอนแรกจะจองที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็เลยแอบเปลี่ยนใจนิดหน่อยก็คือไปเปลี่ยนไปไปที่อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะค่ะแล้วก็พอทำทำเรื่องแบบเขาแบบไม่โอเคกับโปรโมชั่นก็เลยกลับมาหาคุณจอยแล้วก็สรุปได้ที่คุณจอย
อ๋อ อ๋อ
ปลื้มปิ่มมาก <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ลูกค้าไปจองที่อื่นมาแล้ว แล้วคราวนี้ไม่เข้าเงื่อนไขโดนปรับใช้เงินออกรถเยอะกว่าเดิม แต่ว่ามาจบที่เรา
ใช
ใช้เงินออกรถเพียงห้าหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองได้ชุดแต่งจัดเต็มไปเลยค่ะ
่
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณแม็กซ์มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจอยเช่นกันค่ะ
ที่เลือกมาออกรถกับจอยค่ะไฟแนนซ์ก็ไม่ช้าเนาะเร็ว
ค่ะ รวดเร็วมากสามวันคือรู้ผล
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ดีมาก ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณแม็กซ์ฝากอะไรถึงจอยนิดนึงค่ะ
โอเค
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ของของจอยค่ะ
โอเคก็ฝากฝากที่ศูนย์รถของคุณจอยนะคะก็คือรวดเร็วทันใจไฟแนนซ์คือถึงบ้านเลยแล้วก็ทำเรื่องแค่สามวันรู้ผลแล้วก็รับรถได้เลยค่ะใช่เกาะสงกรานต์ด้วยตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ